CMG Podcast
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ CMG Podcast กับผมดร.พันธการธานนท์นะครับเรายังอยู่กับเรื่องราวของสามก๊กผ่านหนังสือเรื่องสามก๊ก Romance of the Three Kingdoms ฉบับย่อเรียบเรียงโดยสาระบุญคงครับเดินทางมาถึง อี พี ที่เก้าสิบสามวันนี้มาติดตามกันต่อนะครับว่าจะเกิดเรื่องวุ่นวายอะไรอีกบ้างติดตามได้ใน CMG Podcast วันนี้ครับ ตอนเกียงอุยสานต่อเจตนาของขงเบ้งภาคต่อ เมื่อพระเจ้าโจฮองเสวยราชย์ได้สิบสามปีสุมาอี้ก็ป่วยหนักลงแล้วก็ตายพระเจ้าโจฮองจึงสั่งให้เจ้าพนักงานทำการศพสุมาอี้ตามขนบธรรมเนียมมหาอุปราชแล้วตั้งสุมาสูเป็นที่เสนาบดีผู้ใหญ่ สุมาเจียวเป็นเตียวกีเซียงจงกุนได้ว่ากล่าวทหารทั้งปวง ฝ่ายพระเจ้าซุนกวนครั้นประชวรมาได้ปีหนึ่งโรคนั้นก็กำเริบหนักจนสิ้นใจตาย จูกัดเก๊กกับขุนนางทั้งปวงก็ให้ซุนเหลียงเสวยราชแทนพระบิดา พระเจ้าซุนเหลียงก็ให้แต่งการเชิญศพพระเจ้าซุนกวนไปฝังที่ตำบลเตียวเหลงตามประเพณีมีคนเอาเนื้อความไปแจ้งแก่สุมาสูณเมืองลกเอียงว่าพระเจ้าซุนกวนตายแล้ว สุมาสูแจ้งดังนั้นก็คิดจะไปตีเมืองกังตัง จึงใช้ให้อองซองเป็นนายทหารใหญ่คุมทหารสิบหมื่นให้บูขิวเขียมคุมทหารสิบหมื่นให้สุมาเจียวผู้น้องเป็นแม่ทัพหลวงยกไปตีเมืองตังหินซึ่งเป็นเมืองสำคัญของกังตังครั้นยกกองทัพไปถึงแดนเมืองกังตังแล้วสุมาเจียวจึงให้หานายทัพในกองทั้งปวงมาปรึกษาว่าหัวเมืองกังตังทั้งปวงเห็นมั่นคงนักแต่เมืองตังหินด้วยหน้าเมืองนั้นมีป้อมใหญ่กระหนาบอยู่ทั้งซ้ายขวาซึ่งจะหักเข้าไปนั้นยากนักเราจำจะจัดแจงให้ดีว่าแล้วสั่งให้อองซองบูเขียวเขียมสองนายให้คุมทหารคนละสามหมื่นเป็นปีกซ้ายขวาจึงสั่งว่าอย่าเพิ่งตีก่อนต่อกองทัพหลวงทัพหน้าปีกซ้ายขวาพร้อมกันแล้วจึงจะให้ช่วยกันระดมตีทีเดียว แล้วให้อ้าวจุนเป็นทัพหน้าคุมทหารห้าหมื่นสั่งว่าท่านยกไปถึงตีนท่าแล้วให้ทำสะพานแพข้ามแม่น้ำไปได้แล้วจากนั้นให้จัดทหารออกเป็นสองกองเร่งเข้าตีป้อมซ้ายขวาถ้าตีได้แล้วจะมีความชอบนักอ้าวจุนก็ยกไป ฝ่ายจูกัดเก๊กเมืองกังต่างแจ้งว่า สุมาเจียวเมืองวุยก๊กยกทัพมาจึงให้เต็งฮองเป็นแม่ทัพเรือคุมทหารสามพันยกไปตีทัพของสุมาเจียวที่เมืองตังหินแล้วให้ลีกีต๋องจูเล่าเบาคุมทหารคนละหมื่นเป็นทัพบกไปทำศึกครั้งนี้ร่วมกับเต็งฮอง แล้วจูกัดเก๊กก็ยกทัพหลวงหนุนไป ฝ่ายอ้าวจุนทัพหน้าสุมาเจียวทำสะพานข้ามกองทัพไปถึงฝั่งแล้วก็ใช้ให้หวนแกฮั่นจงคุมทหารเข้าตีป้อมซ้ายขวา ครั้นหวนแกฮั่นจงหักหานเข้าทำลายป้อมไม่ได้ ก็ถอยออกมาตั้งค่ายอยู่อ้าวจุนก็ชวนนายทัพในกองทั้งหลายเสพสุราเมามายไปสิ้นแม้เต็งฮองนายทัพเรือของกังตังจะยกทัพเรือมาถึงอ้าวจุนก็หาสนใจในราชการไม่ เต็งฮองจึงนำทัพเข้าโจมตีค่ายของอ้าวจุนแตกกระจายไป อ้าวจุนก็พาทหารที่เหลือตายหนีไปหาสุมาเจียวสุมาเจียวได้แจ้งเนื้อความแล้วตรองดูการเห็นจะทำการศึกไปนั้นขัดสนนักจึงล่าทัพกลับไปเมืองฝ่ายจูกัดเก๊กแม่ทัพใหญ่เมืองกังตังเห็นเต็งฮองทำการมีชัยชนะก็ให้ปูนบำเหน็จแก่นายทัพในกองทั้งปวงแล้วจึงกล่าวขึ้นว่าเราได้ทีแล้วจะยกตามไปตั้งค่ายประชิดอยู่ข้างทิศใต้แล้วให้มีหนังสือไปถึงเกียงอุยให้ยกกองทัพมาตีกระหนาบข้างฝ่ายเหนือเห็นจะได้เมืองลกเอียงโดยง่าย จูกัดเก๊กว่าเช่นนั้นแล้วก็เคลื่อนทัพไปตีวุยก๊กที่ด่านซินเสียอันเป็นด่านทางสำคัญของวุยก๊กฝ่ายเตียวเต็กผู้รักษาด่านซินเสียเห็นจูกัดเก๊กยกทัพเมืองกังตังมามากเช่นนี้ก็ปิดประตูด่านแล้วตั้งมั่นรักษาอยู่ แล้วเตียวเต็กก็ให้ม้าใช้ถือหนังสือไปแจ้งข้าราชการณเมืองลกเอียง งีสงที่ปรึกษาจึงว่าแก่สุมาสูว่าครั้งนี้จูกัดเก๊กมาล้อมด่านซินเสียด่านนั้นก็มั่นคงอยู่เห็นจะไม่เป็นอันตรายเรานิ่งเสียอย่าเพิ่งแต่งกองทัพออกไปช่วยเลยจูกัดเก๊กขัดสนเสบียงอาหารแล้วก็จะล่าทัพกลับไปเองเราจึงจะยกทัพไล่ติดตามไปเห็นจะได้ชัยชนะฝ่ายเดียวแต่ข้าพเจ้าเกรงว่าเกียงอุยจะยกทัพมาตีเป็นทัพกระหน่ำขอให้แต่งทัพไปป้องกันสุมาสูเห็นชอบด้วยแล้วให้สุมาเจียวคุมทหารไปช่วยกวยหวยรักษาเมืองเองจิ๋วป้องกันทัพเกียงอุยให้บูเขียวเขียมกับอ้าวจุนคุมทหารยกไปทางด่านซินเสียสั่งว่าท่านคอยดูรู้ว่าทัพจูกัดเก๊กยกหนีแล้วจงเร่งยกทหารไปตามตีฝ่ายจูกัดเก๊กก็เร่งทหารเข้าโจมตีด่านซินเสียอย่างหนักแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องแพ้กลให้กับเตียวเต็ก นอกจากนั้นจูกัดเก๋งเองก็ถูกเกาทันของเตียวเต็กที่หน้าผาก เมื่อสถานการณ์เลวร้ายลงเช่นนี้กอบกับที่ทหารของจูกัดเก๊กก็ป่วยไข้และหนีไปอยู่กับฝ่ายวุยก๊กเป็นจำนวนมากจูกัดเก๊กจึงสั่งให้ล่าทัพกลับไปเมืองกังตังแต่ในเส้นทางถอยทัพบูเขียวเขียม ซึ่งซุ่มทัพรออยู่ก็เร่งยกกองทัพไล่บุกบั่นฆ่าทหารจูกัดเก๊กล้มตายอีกเป็นอันมาก จูกัดเก๊กครั้นกลับมาถึงเมืองกังตังแล้วก็ทำการโหดร้ายต่างๆนานาพระเจ้าซุนเหลียงจึงวางแผนกับบรรดาขุนนางและสังหารจูกัดเก๊กในที่สุด แล้วพระเจ้าซุนเหลียงก็ตั้งให้ซุนจุนเป็นที่มหาอุปราชแทนจูกัดเก๊ก ว่าราชการแผ่นดินทั้งปวง ฝ่ายเกียงอุยเมื่อได้รับหนังสือจากทัพเมืองกังตังให้ยกทัพไปตีวุยก๊กเป็นทัพกระนาบ เกียงอุยก็ดีใจนักจึงทูลลาพระเจ้าเล่าเซียนยกทัพไปตีวุยก๊กทางด่านแฮบางกวน เกียงอุยจึงกล่าวกับแฮหัวป่าว่าท่านจะคิดทำประการใดจึงจะมีชัยชนะแก่ข้าศึก แฮหัวป่าจึงว่าหัวเมืองขึ้นวุยก๊กข้างฝ่ายเหนือเห็นแต่เมืองอันหนำนี้มีข้าวปลาอาหารบริบูรณ์ถ้าเราตีได้จะได้เป็นกำลังเลี้ยงทหารเมื่อเรายกไปครั้งก่อนเสียทีแก่เขาด้วยกองทัพมีพร้อมทัพเมืองเกียงก็มามิทันครั้งนี้ขอท่านให้มีหนังสือไปให้ทัพเมืองเกียงยกกองทัพมาทางเซ็กเอ๋งให้มาบรรจบทัพเราณเมืองตองเอ๋งพร้อมกันแล้วเราจะยกไปตีเมืองอันหนำเกียงอุยได้ฟังก็เห็นชอบด้วยจึงจัดการทัพไปตามนั้น ฝ่ายกวยหวยเจ้าเมืองเองจิ๋วแจ้งว่าเกียงอุยยกทัพมาก็ให้ม้าใช้ถือหนังสือไปแจ้งข้อราชการณเมืองลกเอียงสุมาสูจึงให้ชิจิตเป็นทัพหน้าสุมาเจียวเป็นแม่ทัพหลวงคุมทหารยกไปถึงเมืองตองเต๋ง กองทัพของชิจิตกับเกียงอุยก็ได้ต่อสู้กันเป็นสามารถแต่ทหารเกียงอุยต้านทานไม่ได้จึงแตกพ่ายไป เกียงอุยจึงให้ตั้งค่ายลงห่างจากที่รบสามร้อยเส้น ฝ่ายสุมาเจียวก็ห้ามทหารไม่ให้ติดตามแล้วสั่งให้ตั้งค่ายมั่นอยู่ที่นั่น เกียงอุยจึงปรึกษากับแฮหัวปาว่าชิจิตคนนี้มีกำลังมากนักเราจะคิดล่อลวงให้ชิจิตออกมากระทำการจึงจะสังหารมันได้แล้วเกียงอุยจึงให้หาเลียวหัวกับเตียวเอ็กมาสอนให้ทำกลอุบายซึ่งเคยทำด้วยขงเบ้งแต่ก่อนนั้นให้ไปลวงชิจิตเลียวหัวกับเตียวเอ็กก็ไปทำเหมือนความคิดเกียงอุยสั่งมานั้นฝ่ายเกียงอุยอยู่รักษาค่ายให้ทหารทำขวากกระจับเหล็กรายรอบค่ายแล้วให้ตัดไม้ทำขวากปักรายรอบชั้นนอกเป็นอันมาก ฝ่ายชิจิตคุมทหารมาหน้าค่ายเกียงอุยร้องท้าทายทุกวันให้เกียงอุยออกรบเกียงอุยก็มิได้ออกรบ ครั้นจะเข้าหักชิงเอาค่ายเห็นไม่ได้กองสอดแนมจึงให้ม้าใช้มาบอกสุมาเจียวว่าทหารเกียงอุยคุมเสบียงมาถึงหลังเขาเทียดลองสันสุมาเจียวจึงกล่าวกับชิจิตว่าท่านจงคุมทหารไปตัดกองลำเลียงเสบียงของเกียงอุยให้จงได้ ชิจิตก็คุมทหารไปกระทำการดังกล่าวที่เขาเทียดลองสัน ทหารคุมกองลำเลียงเสบียงของเกียงอุยก็แซงทำเป็นหนีไปตามทางซึ่งเลียวหัวเตียวเอ็กซุ่มรออยู่ครั้นเห็นได้ทีเลียวหัวเตียวเอ็กก็คุมทหารโห่ร้องตีกระหนาบออกมา ทหารชิจิตก็ล้มตายสิ้น ชิจิตก็ควบม้าหนีไปพบเกียงอุยสกัดทางอยู่ชิจิตตกใจนักจะกลับอาวุธเข้าสู้ก็มิทันเกียงอุยแทงถูกชิจิตตกม้าลงทหารก็เข้ากลุ่มรุมกันฟันแทงชิจิตตาย ฝ่ายทหารชิจิตครึ่งหนึ่งก็หนีไปพบแฮหัวป๋า แฮหัวป๋ากับทหารของตัวก็ให้ทหารล้อมไว้ ทหารชี้จิตเห็นสู้ไม่ได้ก็ยอมเข้าด้วยแฮหัวป๋าแฮหัวป๋ากับทหารของตัวก็ถอดเอาเสื้อกางเกงทหารชี้จิตมาใส่แล้วให้ทหารถือธงชี้จิตนำหน้าพาทหารและเสบียงตรงเข้าไปค่ายสุมาเจียวสุมาเจียวเห็นทหารชี้จิตตีลำเลียงมาได้ก็เปิดประตูค่ายให้เข้าไป แฮหัวป๋าก็พาทหารเข้าไปในค่ายแล้วก็ไล่ฆ่าฟันทหารสุมาเจียวสุมาเจียวพาทหารหนีขึ้นไปอยู่บนเขาเทียดลองสันเกียงอุยก็ให้ทหารล้อมเชิงเขาไว้ ฝ่ายกวยหัวอยู่ณเมืองเองจิ๋วได้ทราบว่าเกียงอุยล้อมสุมาเจียวไว้ที่เขาเทียดลองสันแล้วจึงปรึกษาต้านทายแล้วก็ตกลงใจกันไปรบกับทัพเมืองเกียงซึ่งเป็นพันธมิตรกับเกียงอุยจนได้รับชัยชนะ แล้วกวยหวยต้านทายก็นำทัพของตนรวมทั้งทัพเมืองเกียงไปรบกับกองทัพของเกียงอุยที่เขาเทียดลองสันจนสามารถช่วยเหลือสุมาเจียวออกมาได้เกียงอุยต้องแตกทัพไปเช่นนี้ก็ถอยทัพกลับไปเมืองฮันตงฝ่ายสุมาเจียวก็ยกทัพกลับไปเมืองลกเอียง สุมาสูสุมาเจียวได้ว่าราชการเมืองวุยก๊กบรรดาขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อยก็อยู่ในบังคับบัญชาสิ้นทั้งนั้นจะผิดและชอบประการใดก็หาผู้ใดทัดทานไม่ เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยนะครับและท้ายที่สุดสุมาสูสุมาเจียวก็ได้ว่าราชการและคุมอำนาจในเมืองวุยก๊กแห่งนี้ใน อี พี หน้ามาร่วมลุ้นกันต่อนะครับว่าจะเกิดเรื่องวุ่นวายอะไรอีกบ้างติดตามได้ใน CMG Podcast อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ